สวัสดีครับผม RexyRasu นะครับแน่แปลกๆนะครับเห็นฉากข้างหลังพี่อยู่ในยิมนะครับวันนี้น้องฝนมาเซอร์ไพรส์พี่อีกแล้วนะครับมาพี่เปิดกล่องสุ่มนะครับนี่เลย Baby Molly นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องฝนจะได้ secret ไหมครับนี่เป็น seal เลยนะครับผม เสียงพี่อาจจะแบบแหบๆหรือว่าเปลี่ยนนิดนึงนะครับเพราะพี่ไม่สบายเริ่มดีขึ้นแล้วแล้วก็วันนี้มาออกกำลังกายวันแรกนะครับหยุดไปหลายวัน ป่วย <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เนี่ยที่พี่ไปเปิดอะไรนะไปถ่ายที่แฟชั่นนะคะที่เขา เป็น display ค่ะพี่บอกว่าอยากเปิดตัวนี้มากเลยแล้วที่น้องฝนมาให้พี่มาเปิด น่ารักมากแต่คุ้มนะคะตัวนี้ Baby Molly แล้วน้องตัวใหญ่ด้วยนะครับ นี่ มีทั้งหมด12สุ่มนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ มีทั้งหมด12สุ่มแล้วก็มี1 secret นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยอันนี้พี่ หยิบมาเลยดีกว่าเนาะ หยิบมาวางไว้เลยกล่องจะได้เอาลงข้างล่าง เราเปิดไปอย่างไว ไวๆ ไม่พี่ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับน้องฝนมาเซอร์ไพรส์มาก นี่นะครับสปอนเซอร์รายใหญ่ของช่องพี่นะครับคือน้องฝนนะครับ จะชวนน้องออกกล้องก็ไม่มา <coughs> มา จะเยอะนิดนึงนะครับ12สุ่มมาอันแรกเลย เปิด ยังไงดี ข้างล่างแล้วกันเนาะ อันนี้ กรีด เปิดอย่างนี้แล้วกันอย่างที่เคยเปิดนะครับเปิดด้านท้าย เราก็งัดนะครับนี่ งัดนิดเดียวนะครับนี่เขาจะเปิดออกมาแล้วนะครับ มา เรา ไม่ต้องมาดูการ์ด ไปอย่างไว นี่นะครับซองน้อง มอลลี่ตื่นเต้นแต่ ชูเวลอุ้ยนี่ ในน้องแต่งชุดเหมือนชุดนักเรียนเลยอ่ะดูตาน้องสิ ตาอย่างนี้ด้วย หลับตานะครับ การ์ดนะ อันนี้การ์ดน้อง เหมือนน้องก็มีแต่ด้วยนะครับ แต่กับนี่อุ้ยน่ารัก นกเกาะตรงแต่ด้วยนะครับอันนี้ พี่ไม่แกะนะเดี๋ยวให้น้องฝนเขาแกะนะครับแล้วก็เราก็ใส่ซองไว้ได้เลย การ์ดใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับนี่ นะ ตัวน้อง วางไว้เลย นี่ ยืเอาน้องวางไว้นี่นะครับเฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากพี่ว่าเนี่ยคุ้ม แล้วน้องตัวใหญ่ด้วยนะครับ Baby Molly วันนั้นพี่ก็ไปถ่ายที่แฟชั่นพี่แบบอุ้ยอยากเปิดอันนี้ สรุปได้เปิดจริงๆมา แตนแตนแตนชิวแววโอ้ยนี่ก็น่ารักอ่ะดูสิ อุ้ยตาน้องสวยนะครับ ตาน้องวาวาวด้วยนะครับนี่ วาวาวชุดน้องก็จะเป็นเหมือนหัวใจนะครับนี่ เหมือนแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยอยากให้อุ้มหรือเปล่า โอ้ยน้องมีอ c เซสซอรี่เยอะเลยอ่ะอุ้ย น่ารักอ่ะ Big Big World น้องชื่อ Big Big World นะครับนี่อุ้ยน่ารักอ่ะดูสิผ่านน้องเป็นเหมือนเป็นรูปโลกนะครับอันนี้มีแว่นมีนกอีกแล้ว อันนี้พี่ก็ไม่แกะเนาะให้น้องฝนแกะ นี่อุ้ยแต่การ์ดก็สวยนะครับ การ์ดหนามาก นี่ อันนี้พี่ใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับ มา เราอันนี้น้องน้องนอนอยู่นี่แล้วกันเนาะ <coughs> อาจจะเจ็บคอแล้วก็ไอนิดนึงนะครับผม มากล่องที่3เราไปอย่างไว ชวนน้องฝนเข้ากล้องก็ไม่มาเนอะเราจะได้ช่วยกันลุ้น หวังว่าพี่จะได้ secret นะอุ้ยไม่ใช่สิน้องฝนได้ มา เราไม่ดูการ์ดพี่ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้จะมีการ์ดพิเศษหรือเปล่านะครับ แตนแตนแตนเชียวแววโอ้ย อุ้ยน่ารักดูสิ ชุดน้องใหญ่มากเหมือนน้องฮิโรโนะเลยอ่ะ อุ้ยน้องมีนี่ด้วยมีมงกุฎ นี่ มงกุฎหรออ๋อเขาไว้ตั้งกับพื้น XXL Code นี่เหมือนเสื้อตัวใหญ่ครับพี่นึกว่าเป็นแบบเป็นแม่เหล็กไม่น่าจะใช่นะครับเหมือนแบบตั้งวางข้างๆนะครับ นี่การ์ดน้อง น่ารัก อันนี้เราก็เก็บเอาไว้ ในซองนะครับ <laughs> อุปกรณ์เราจะไม่แกะให้น้องฝนแกะ <laughs> มากล่องที่สี่ กล่องที่สี่เลย น่ารักมากอ่ะรุ่นนี้ พี่ว่าคุ้มนะแล้วน้องตัวใหญ่ด้วยอ่ะ แล้วก็วางเรียงกันสวยด้วยนะ มา อันนี้แน่นหนาจัง มา แตนแตนแตนเรามาลุ้นกัน ลุ้นกันแต่แตนชูเอลอุ้ยน่ารัก อุ้ยน้องคนนี้น่ารักอ่ะดูสิ อุ้ย น่ารักมาก นี่น้องมีเบอร์3อยู่ข้างหลังด้วยนะครับน้องใส่ชุดดำด้วยนะครับชุดเด็กเบบีมากอ่ะ อุ้ยข้อนี้น่ารักจริงๆนะครับ นี่ น้องเหมือนเล่นเปียโนนะครับโอ้ยดู accessory น้องสิ เอาไปเล่นกับคออื่นได้เลยนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เอาไปตั้งกับคออื่นได้เลยอ่ะ น่ารักมาก แต่น้องก็มีจุก ทุกตัวเลยนะครับเนี่ย มา เรา ไปกล่องที่5มีหลายกล่องเลยครับเราต้องไปไวเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะ มา แต่อุ้ยนี้น้องใหญ่นะ น้องใหญ่มากอ่ะอันเนี้ยแต่ ชเวลอุ้ย นี่ น้องนี่สวยมากเลยอ่ะ น่ารักมาก อันนี้เป็นเหมือน Space Molly นะครับตัวเนี้ย เหมือนคอหนึ่งนะครับที่มันเป็นตัว secret นะครับตัวเนี้ยอุ้ยแต่น้องตัวใหญ่มากอ่ะตัวเนี้ย โอ้ น่ารักมาก หน้ากากก็เปิดได้นะครับนี่แต่ตาน้องนี่ทุกตัวนี่เหมือนจะแบบเป็นแบบ glossy glossy เงาๆนะครับ การ์ดน้องนี่การ์ด ใครรู้ว่าน้องมีการ์ดเป็นการ์ดพิเศษยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะเพราะพี่ไม่รู้เลยอะว่าตัวนี้มีการ์ดพิเศษหรือเปล่า มา เรา ไปต่อไม่รอช้า น่ารักมากอะ <laughs> คนแกะนี่ happy มากเลยอะ มาลุ้นการขอให้ได้ secret แต่ secret พี่ไม่รู้ว่าตัวไหนอ่ะ เราไปไว แตนแตนแตนชื่อแววอุ้ยน้องนี่จิตรกร น้องจิตรกรอุ้ย ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่มาก นี่ แล้วก็มีนี้ด้วยนะครับพู่กัน ใหญ่เวอร์ <laughs> น่ารักมากอันนี้พี่เก็บไว้ในกล่องเนาะเดี๋ยวให้น้องฝนเขาไป รวบรวมกรอบเองนะครับอันนี้เดี๋ยวเราตั้งไว้นี่ก่อน แต่น้องคนนี้น่ารักอ่ะแต่เนี้ยคุ้มนี่ก็คุ้มตัวใหญ่มาก บอกอาจจะยืนได้ไม่ถนัดนะครับพี่ขอให้น้องน้องนอนแล้วกันเนาะ นี่วางไว้ก่อน <laughs> นี่วางไว้นี่ มา เรา เหลืออีก6กล่องนะ secret ต้องมาแล้วนะ secret ต้องมาแล้วนะ มานี่กรีดลั่นยิมเลยนะ <laughs> มานี่กรีดลั่นยิมเลยนะ อุ้ยอันนี้เล็กๆแตนแตนแตนเชียวแววโอ้ยน้องร้องไห้ โอ้ยน้องร้องไห้น่ารักอ่ะดูน้ำตาน้องสิ <laughs> ร้องใหญ่มากเลยนะหยดลงพื้นใหญ่มากเลยนะ น้องร้องใหญ่มากอุ๊ย ดู accessory นี่อลังการมากเลยนะคุ้มนะเห็นน้องฝนบอกว่าได้มา 4,000 กว่าบาท 4,500 พี่ว่าคุ้มนะดูสิ คุ้มมากแค่ accessory นี่ก็คุ้มแล้วอ่ะดูสิใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้น้องร้องไห้ วางไว้นะครับมา เรา ไม่รอช้า เทคนิคพี่ก็บอกแล้วนะว่าเปิดยังไงนี่เปิดง่ายมากเลยอะเราไม่ต้องไป กรีดอะไรนี้ไปเปิดเราก็เปิดข้างหลังให้กล่องมันสวยๆเนาะถ้าแบบน้องๆแบบอยากเก็บกล่องเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดแบบพี่ก็อุ๊ยอันนี้ก็น่ารัก แตนแตนแตนชิวเวลนี่น้องอยู่ในกรงเลยจ้า มาในกรงเลย accessory นี่ เต็ม <laughs> มีนกด้วยนะครับนี่ น่ารักนะครับ อันนี้เป็นฐานน้องนะครับ แล้วก็การ์ดน้องนี่อยู่ในกรง น่ารักมาก น่ารักมากดูสิ โอ้ย คุ้มมากคุ้มมากอุ้ยน้องคนนี้ยืนได้จ้า มา เหลืออีก4กล่อง เราต้องไปไว อุ้ยเหมือนน้อง secret เหมือนใส่มงกุฎเลยนะครับ baby ใส่มงกุฎ ถอยได้ถอยได้ถอยได้ Secret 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 แตนแตนแตนอุ้ยตัวเล็กแตนแตนแตนชเวล อุ้ยน้องนี่ <laughs> เหมือนน้องแบบว่ากำลังจะแบบเด็กๆเนาะชอบโซนเนาะเอาแบบ เอา รองเท้าแม่มาใส่เอาไอ้นี่มาทาเนี่ยครับลิปสติกเนี่ยครับสมัยเด็กๆเนาะ มาเราดูการ์ดนี่อันนี้การ์ดน้องนะครับ การ์ดน้องน้องมี accessory ด้วยนะครับ accessory เป็น นี่กระจกน้อยๆนะครับมาอีก3กล่อง ต้องได้แล้วล่ะหมอ มาเซอร์ไพรส์พี่หน่อยสิ <laughs> คลิปล่าสุดที่แกะลาบูบูพี่ก็ได้ secret ไปนี้ไปแบบเมื่อกี้ลั่นมาเลยนะแกะมาหลายต่อหลาย EP เพิ่งจะได้ <laughs> เพิ่งจะได้ secret ดูสิ มันก็อยู่กับดวงกับโชคเหมือนกันเนาะ กล่องสุ่ม มา แตนแตนแตนจูเวลอุ้ยนี่น้องสวยอ่ะ ชุดสวยมากสีม่วง นี่ แล้วก็น้องมี accessory เหมือนกันนะครับนี่ในกล่อง แล้วก็การ์ดน้อง อันนี้การ์ด น้องน่ารักอ่ะดูสิ นี่ แต่พี่ชอบตาน้องนะครับตาน้องเขาทำดีนะ เป็นเงาเงาครับ มันเหมือนมี layer ด้วยอ่ะเป็น layer ด้วยอ่ะ ถุงเท้าน้องนี่มีสองสี สองแบบอีกสองกล่องนะครับนี่ มา เรา ไปไว ไปไว มา เสียงอาจจะตึงตังไปหน่อยนะครับเพราะพี่ <laughs> ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย มาเปิดที่ยิมอีกแล้ว ขนาดป่วยนี่นะยังมาออกกำลังกายเราก็ต้องออกกำลังกายนิดนึงเนาะเพื่อสุขภาพ แตนแตนแตน แตนแตนแตนชเวลโอ้ยน้องมาเลยจ้าชุดขาว <laughs> น้องร้องเพลง มีไมค์ด้วย แล้วก็นี่การ์ดน้อง นี่น้องชุดขาว วางไว้นี่ <coughs> กล่องสุดท้าย เรา มาลุ้นกัน Secret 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 ลงมา Secret Secret มาเซอร์ไพรส์หน่อยสิ เหมือนจะไม่ secret หรอ เหมือนจะ แตนแตนแตนชเวลโอ้ยน้องคานมาเลย น้องคานมาเลยจ้า นี่อุ๊ยแต่นี้มีน้องแมวด้วยนะครับ น่ารักนะ เอ้ยนี่การน้อง ได้ครบทั้งหมด 12 แบบนะครับ <laughs> ไม่ซ้ำ แล้วก็ ไม่ได้ secret นะครับในคอนี้น่ารักมากๆเลยนะครับแนะนำเลยว่าน้องเจอที่ไหนนี่ก็ไปส่งไปสุ่มได้เลยนะครับนี่ดูน้องคานนี่ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ขอขอบคุณน้องฝนด้วยนะครับที่มาให้พี่เปิดนะครับแล้วก็พี่ขอตัวไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ